ทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Bow Master นะ ไม่ได้เล่นเลย หลายพวกเรามีกี่คลิปแล้วคือ ทุกคนก็น่าจะเห็นแต่พวกเราไม่ได้เล่นเลย นี่จะมาเล่น EP แรกไปเจอกันในกันเลย เราเจอกับ ไฟ เอามันหายอ่ะ เอา เดี๋ยวเราบักเอาบัวลอย เอา ทุกคนเมื่อกี้มันบักนะ ก็เลยต้องเปลี่ยนอันนี้กลายเป็นเจอหัวกระเทียมแทน นี่นะมึง อุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เล่นตัวนี้บอกเลยว่าโหดจัดไอ้ที่ผมเล่นอยู่ หัวกระเทียมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ยิงเลยนะ17ตายซะ2 นัดนะทุกคน คิดดูอ่านนะ เน็ตช็อตด้วยอบูชายัน นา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 ปิ้ว ไฟสวยอะชอบ ชนะแล้ว ป้าแตงโมไปเจอกับ องค์กร อะไรวะไม่รู้แหละ แต่รู้สึกว่าอ้าว เบส เอ้ยทุกคนตอนนี้มีสิทธิ์แพ้อะ พี่ยิงอะไรมันติดอะ มันไม่มีทางนั้นทุกคนมันติด ต้องยอมต่ำกว่านี้อีก แต่มันติดเลยทุกคน อุ้ย มันทำไม่ได้เลยอ่ะ ดูแลเนี่ยเราจะไม่ หรือเปล่า อ้าไม่เอาไม่เอาอ้าทิมหนุ่ม มันยังติดอ่ะ แพ้แน่ตานี้ โอ้ยแพ้แน่ ใครจะโดน ชนะแล้ว ตูม อะไรเนี่ย ชนะแล้ว ทุกคนเราจะเอาเดดพูลไปยิงนกกัน <laughs> ดูสิ3 2 1เริ่ม ยิงนก อ้าว อ้าว เอา 2 1ตายซะพวกนก ตายซะ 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 บักนกตัวไหนดี เอาตัวนี้เลย เอาฟลุก เอาเฉียดหนูเฉียดตูดนกอะมึง นี่ นี่ เอา แล้วก็ดิ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ใครไม่รู้ส่งฉันไม่หยุดเลย คนเดิมอ่ะ คนเดิมเขาบอกว่า120บวก40อะไรไม่รู้
สแกนคนละครึ่ง